สวัสดีครับทุกคน ช่วงหัวค่ำพามาดูดอกทุเรียนบานครับ นี่วันนี้พิเศษนะครับเจอ ผึ้ง น่าจะเป็นผึ้งมิมทุกคน ประมาณ สี่ตัวได้นะครับมาช่วยผสมเกสรนะครับ นี่นี่นี่ นี่นะครับ เจอผึ้งนะครับวันนี้ เราจะมาปัดดอกทุเรียนคืนที่สามแล้วนะครับสำหรับ คืนนี้ก็จะเป็นวันที่สามในการปัดดอกทุเรียน ทุเรียนก็จะบานเยอะขึ้นนะครับทุกคน นี่จะมืดๆหน่อยนะเพราะช่วงหัวค่ำประมาณหกโมงเย็นได้นะครับ นี่นะครับ ดอกทุเรียนบานก็จะ ได้กลิ่นหอมของดอกทุเรียนนะครับก็จะมา ผสมเกสรให้นะครับทุกคนเนี่ย เขาจะไปเอาน้ำหวานกับเกสรตัวผู้นะครับ เดี๋ยวช่วงดึกๆเราก็จะมาปัดดอกกันอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าผึ้งน้อยไปก่อนนะครับทุกคน นี่ทุกวันไม่เห็นนะครับ หรือว่าจะมาดึกนะแต่ละวันผมจะมาดึกกว่านี้นะไม่ได้มาหัวค่ำนะ วันนี้เลยมาหัวค่ำมาดู ดอกทุเรียนบานครับ นี่นะครับทุกคน นี่ ปีแรกที่ติดดอกนะครับดอกเยอะมากทุกคน นี่ครับ ทุเรียน อายุจะเข้าปีที่หกเดือนสิงหานี้จะเข้าหกปีเต็มแล้วนะครับ นี่ก็ห้าปีกว่า ครับติดดอกปีแรกนะครับปีที่แล้วไม่ติด ปีนี้เขาสมบูรณ์นะครับต้นนี้จะสมบูรณ์ที่สุดในสวน นะ กิ่งก้านสาขาใบอะไรนะครับ เขาจะสมบูรณ์กว่าเพื่อนนะครับต้นนี้ นี่นะครับ ก็มีต้นเล็ก ต้นนู้นด้วยนะครับเป็นรุ่นเดียวกันแต่ต้นเขาจะเล็กกว่า ก็บานวันนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูต้นนู้นนะครับดอกจะไม่เยอะเหมือนต้นนี้ นี่นะครับทุกคน ต้นนี้ก็ต้นจะไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่อายุเท่ากันนะครับ นี่มีใบอ่อนออกด้วยนะครับใบกำลัง กลางเพสลาด นะในช่วงดอก นี่ดอกกระบานด้วยนะครับทุกคน ดอกไม่เยอะครับต้นนี้ติดน้อยครับปีนี้เพิ่งติดปีแรกเหมือนกัน นี่ ส่วนด้านในก็ติดไม่เยอะนะครับต้นนี้ เป็นต้นสาวหัดมีลูกอายุ ห้าปีกว่า ส่วนต้นด้านนู้นก็จะลูก เดือนหน้าก็จะครบ หกสิบวันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นด้านนู้นครับ นี่ต้นที่ ให้ผลผลิตได้ก็จะมีด้วยกันอยู่สี่ต้นครับสำหรับที่สวน นี่ต้นนี้จะสมบูรณ์ให้ดอกเยอะกว่าเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่ ติดลูกอายุจะเข้าสู่ หกสิบวันแล้ว เดี๋ยวไปดูต้นนู้นครับ นี่ครับทุกคนคือต้นที่ ติดลูก จะเข้าสู่ระยะหกสิบวันในเดือนหน้านะครับ มันก็จะมีดอกชุดหลังออกมาด้วยนะครับทุกคน ถ้าร่วงก็คือร่วงนะครับดอกชุดนี้ ถ้าติดก็คือเอาไว้ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ ทุเรียน จะเข้าหกสิบวันแล้วก็คือทุเรียนขั้วแตกนั่นเองครับ แผลเขาก็จะหายไปเองนะครับที่สวนไม่ร่วงนะครับขั้วแตกแต่ไม่ร่วง นี่ลูกนี้จะสวยสามลูก เดือนหน้าก็จะเข้าสู่หกสิบวันแล้วนะครับ นี่ สวยครับทรงนี้ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ